สวัสดีครับ พบกับช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ผลไม้ชนิดหนึ่งที่เพื่อนๆและพี่ๆ คงไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือมะละกอนะครับ มะละกอนะครับ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพที่มีต้นกำเนิดจากอเมริกากลางนะครับ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ ที่นิยมรับประทานกันมากในบ้านเรานะครับ ประโยชน์ของมะละกอนั้นก็มีค่อนข้างมากเลยนะครับ มีสรรพคุณเป็นทั้งยารักษาโรคนะครับ โดยสรรพคุณมะละกอนะครับ เช่นใช้เป็นยาระบายได้นะครับผม ยาขับปัสสาวะ ช่วยรักษาโรคลักปิดลักกระเปิดนะครับ เป็นต้นนะครับ สรรพคุณนะครับของมะละกอนี้มีมากนะครับผม ผมขอแบ่งเป็นข้อๆนะครับผม ขึ้นเป็นหัวข้อ ทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบห้า ข้อนะครับ ครับ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะครับผม หนึ่ง มีส่วนช่วยกระตุ้นให้มารดานะครับ มีน้ำนมมากขึ้นนะครับผม สอง มะละกอมีส่วนช่วยในการบำรุงประสาทและสมอง สาม มะละกอมีเอนไซม์นะครับ ที่เป็นยาช่วยย่อยอาหาร สี่ ช่วยป้องกันลักปิดลักเปิดนะครับ หรือเลือดออกตามไรฟันได้นะครับ ห้า ช่วยรักษาอาการขัดเบาด้วยการใช้รากสดประมาณหนึ่งกรัม รากแห้งอีกครึ่งกำมือนะครับ หั่นแล้วนำมาต้มกับน้ำนะครับ แล้วนำมาดื่มวันละสามครั้งต่อมื้ออาหารนะครับ หก เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ แก้อาการท้องผูก ด้วยการกินเนื้อมะละกอสุกนะครับผม เจ็ด ช่วยในการย่อยอาหารได้นะครับ แปด ช่วยฆ่าพยาธิด้วยการใช้ยางจากผลดิบนะครับ ซึ่งเป็นยาช่วยย่อยโปรตีนนะครับผม เก้า ใช้เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ขัดเบาจากรากมะละกอนะครับ สิบ ช่วยป้องกันการเกิดโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ สิบเอ็ด ช่วยรักษาอาการเท้าบวมนะครับ ด้วยการนำใบมะละกอสดๆนะครับผม มาตำให้ละเอียดแล้วผสมกับเหล้าขาวนำมาพอกบริเวณนั้นๆนะครับ สิบสอง ช่วยแก้อาการเคล็ดขัดยอก ด้วยการใช้รากมะละกอนำมาตำให้แหลก แล้วผสมกับเหล้าขาวนำมาทาบริเวณนั้นๆนะครับ สิบสาม ใช้รักษาอาการผดผื่นคันนะครับ ขึ้นตามลำตัว ด้วยการใช้ใบมะละกอหนึ่งใบนะครับ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวจำนวนสองผล นำมาตำรวมกันให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วนำมาทาบริเวณที่เป็นผดผื่นครับ สิบสี่ ช่วยรักษาโรคกากเกลื้อนเท้าเปื่อย ด้วยการใช้ยางมะละกอนะครับ ดิบมาทาวันละสามครั้ง จะสามารถช่วยฆ่าเชื้อราได้นะครับ สิบห้า ช่วยรักษาอาการคันอันเกิดมาจากพิษของหอย หอยคันนั่นแหละครับ ด้วยการใช้ยางมะละกอนะครับ ดิบๆนำมาทาทั้งเช้าและเย็น สิบหก หากโดนเสี้ยนหรือหนามตำนะครับ หรือหนามหักคาเนื้อใน หากนำยางมะละกอนะครับ ดิบๆ มาทาหนามจะหลุดออกมาจากข้างในนะครับ แต่เราต้องเปิดปากแผลก่อนนะครับ สิบเจ็ด หากโดนตะปูตำเท้านะครับ เป็นแผล ให้นำผิวมะละกอนะครับ ดิบมาตำนะครับผม แล้วนำมาพอกแผลนะครับ โดยเปลี่ยนใหม่วันละสองครั้งนะครับ สิบแปด ช่วยรักษาแผลผุพองนะครับ อักเสบด้วยการใช้ใบมะละกอที่แห้งนะครับ แห้งกรอบ นำมาบดให้แห้งเป็นผง นำไปผสมกับน้ำกะทิ ผสมพอเหนียวนะครับผม แล้วนำมาทาแผลวันละสามครั้งนะครับ สิบเก้า ใช้รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ ด้วยการใช้เนื้อมะละกอดิบๆ ต้มจนเปื่อย นำมาตำแล้วพอกบริเวณบาดแผลนะครับ ยี่สิบ ใช้รักษาอาการปวดหลังปวดข้อต่างๆ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วยรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อไม่มีแรงนะครับ ด้วยการใช้รากมะละกอตัวผู้นะครับนำมาแช่เหล้าขาวทิ้งไว้สักเจ็ดวัน และนำมากรองเอาน้ำมาทานะครับ บริเวณที่กล้ามเนื้อ หรือบริเวณที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับผม ยี่สิบสอง นะครับ ช่วยลดอาการปวดบวมนะครับ ด้วยการนำใบมะละกอสดๆ ไปย่างไฟนะครับผม หรือใช้น้ำร้อนลวก และนำมาประคบนะครับ บริเวณที่มีอาการ หรือนำมาตำได้นะครับผม ให้พอหยาบๆ แล้วห่อด้วยผ้าขาวบาง นำมาทำเป็นลูกประคบก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ยี่สิบสาม ช่วยป้องกันการเกิดอาการตับโตหรือโรคที่เกี่ยวกับตับนะครับ ยี่สิบสี่ เป็นยาช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ยี่สิบห้า มีงานวิจัยมะละกอพบว่าการรับประทานมะละกอเป็นประจำ มีส่วนช่วยในการต่อต้านโรคมะเร็งได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สรรพคุณของมะละกอมีมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรรับประทานทุกวันนะครับ จะได้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับผม หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ